โอ้โหเต็มเลยวะ เอาชีวิตรอดก่อนละกัน
ไม่ไม่
อยู่บ้านเล็กตัวหนึ่ง
Watch out!
บ้านข้างไว้ของเขา ได้ยินสองตีน
มันมามันลงสามตัวฝั่งนั้นอะ
กลางก็มีอ่ะ
ใช่มีหมด เฮ้ยมันซัดกันเหรอไม่ใช่ไม่ใช่เศรษฐีใหญ่มีนะเศรษฐีใหญ่ข้างพี่อะตัวหนึ่ง เออเฮ้ยอะกูน็อก แล้วมันจะมาชาร์จพี่ละ ใต้ตึก เพื่อนมันเจ็บตัวหนึ่ง เชี่ยน็อกสอง มันวิ่งมาอีกตัวหนึ่ง เล่นไปก่อนแล้ว เฮ้ยมันคนละพวกกัน
เอางี้พี่
เอาน้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง
เอ้ยไฟนี่อยากพาไฟเลย
มันน่าจะไม่รู้เราไอ้ตัวหนึ่งมันคานไปแล้ว
ไม่มียา
มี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 เฮ้ยมันน่าจะน็อกหมดว่ะเทน
เฮ้ยดึงกันอยู่พี่
โอเคโอเค เอาเลยเอาเลย เฮียไอ้นี่ไงใครไม่รู้มันน็อกไว้ ฝั่งเราหมดแล้วนะไอ้นี่มันมาจากกลางเมือง
เอาจ้าตัวกลางเมือง ดีนะปืนผมแรงเมื่อกี้เอ็มเจ็ด ลูกสองได้
หกหลังมี
อะไรพี่
หกหลังเศรษฐีมี
ได้
เอ้ยไม่ใช่หกหลังระเบียงมี มันยิงใครวะมันยิงกับระเบียงอยู่มั้ง
ฟีดไปพี่ ใครเมื่อกี้เห็นไหม
เดี๋ยวพี่ไปดูฟ้าเรียงให้ สวย
มีบัตร
โอเคโอเคฟ้าเรียงเหมือนจะไม่มี
คนที่อันนี้ที่พี่ขึ้นอีพม่ากับอี
โอเค
ผมเดินมาแจม
ไปดิไปดิเดี๋ยวตามไป
ไม่ได้ตามวี มันยิงกับบ้านระเบียงพี่
อ๋อโอเค
ไม่
สวย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวระเบียง
ห้องหนึ่ง
เดี๋ยวระเบียง
ระเบียงชั้นสาม เอออยู่บน ครับ มันให้ต่ำละ
น่าจะหมดปะนี่
หมดแล้วหมดละหมดละหมดละ มันขาดออกมาให้พี่ซ้ำเลยเนี่ย
เดือดเกินเดือดเกิน เดี๋ยวฝั่งโน้นนะพี่ไอ้ตรงแหลมใช่ใช่ใช่
กับเศรษฐีนะ อ่าอ่า
กลับด้วย
เฮ้ยมีคนอยู่บ้านพี่
ตัวที่ผมยิงว่าเนี่ยมันได้ตาย
อ๋อโอเค อ่าบ้านระเบียงมีคนยิงกันอยู่ว่ะพี่แจมก่อน
ได้พี่ สักครู่ อืม อืม ตรงกลางเลย อยู่
ฟ้าเลียงฟ้าเลียง
โอเค เฮ้ยลองนะอยู่ตรงกลางเลย
เจ
หน้าผมชิดตัวนึง
ได้ได้กำลังวิ่งลงไป
อยู่ในเศรษฐีเนี่ย หน้าผม มีตัวของเรา
กำลังกำลังวิ่งไป มีเนตนะสามลูกมาจากไหนกลางเมืองปะ
ซ้ายผมหน้าผมน็อกแล้วตัวซ้าย
สวยสวย อ่าเดินเดินเดิน
ตัวซ้ายอยู่บ้านเนี่ยล่าสุด
Watch out!
เอาระเบิดชั้นหนึ่งไว้
บอเห็น
ในบ้าน
อยู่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 น็อกน็อกน็อก
ต้นไม้พี่
มีบักกี้มา
เยี่ยม
สวย
ครับ มันไปกันอยู่กลาง
ได้แป๊บนึงเก็บของก่อน
มันโดน
อยู่ไหนนะกลางเหรอ
ล่าสุด
ไม่ใช่ติดแหลมปะ
ไม่ไม่ชัวร์พี่
น่าจะแหลมปะ
โอเค
น่าจะแหลม แหลมฝั่งนู้นเลยอะ อยู่ตรงมุสลิม
โอเคพี่ยากเฮ้ยนี่มันนี่ตัวหนึ่ง
Watch out!
ชั้นสอง
อ่ะรอรอไอยเดี๋ยวพี่วิ่งรอให้
เดิน
มาโดดมาโดดสวย
เยี่ยม ข้างหลังยิงอีก
บ้าน
ทำยาก
อ๋อเชี่ยแต่ไอแหลม บ้านพี่ตัวหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งโดดลงมาแล้วมันจะมาช่วยเพื่อนระวังแหลมนะแหลมมันมี ไหว วัน จานสั่งชุดนอนหน่อยครับอ่าเดี๋ยวผมส่ง เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งลิงก์ให้
หมดเลย
กดปะ โอ้ยเก็บคนเดียว ใช่ใช่
มันมันนอกวงไปมันขี่ไปทางไหน เฮ้ยกลางทุ่งกลางทุ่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 งแต่มึงลองเฮ้ยจอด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 เปลี่ยนรถหนึ่งสองสองสามตัวสามตัว
มันมันขี่มาบ้านเหิน อ๋อเห็นละ
จะน็อก จะน็อก จะน็อกอีก สวยเว้ยเหลือตัวเดียว อยู่หลังรถล็อกอยู่
ไอ้หลังรถมันน็อกไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่ยิงน็อกไปแล้วหลังรถ
มีตัวนึงพี่มีตัวมีตัวนึงมีตัวนึง
อ๋อ
จะน็อกจะน็อกสวย สีฟ้าเต็มหน้าจอเมื่อกี้ หนึ่งสองสามสามตัว มันมารับเพื่อนแน่เลย
อืมอ๋อมันมาเก็บศพด้วยคนหนึ่ง
ลองพิมพ์ดูครับว่า ถ้ากรอบส่วนมากมันจะไม่ได้อ่าใช่ใช่กดปุ่มส่วนมากมันจะไม่ได้นะกรอบลองพิมพ์ดู
มันมาเก็บศพ
เก็บตัวมันเองแน่เลย
เหมือนมันยิงไว้มั้ง เออ
<laughs> เนี่ยมันเพิ่งตกมาจากฟ้าแน่เลย
ศพมันเต็มเลยตรงนั้น ไหนวะ อันนี้มอบละแบบ ไม่คานหนีด้วย
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับหนึ่งร้อยสตาร์ในการสนับสนุนในการสตรีม
เฮ้ยนั่นรถเก่าพี่เอ้ยมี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 คน
จอด จอดพี่จอดจอด จอดลงหรือเปล่า มาร์คสองเลย
อ่าอ่าเดี๋ยววนเดี๋ยววนเข้าทางมัน
ไปเรียนมันแพงฝั่งนี้ตรงผมดู อยู่ข้างนอก
ด้านนอก
<laughs> นัดเดียวเลย
ตายเลย อืมมันเหมือนมันเจ็บแล้วมันไม่ได้ปั๊มยาอะไรแก
มาเลยกันเป็นคืนสุดท้าย
เต้นด้วยได้ไหมครับไม่วันนี้ไม่ได้เปิดโค้ด
เฮ้ยมีรถมาอีกหลังพี่เต็มเต็มหลังเต็มเลยชน
อย่าชิบหาย
เต็ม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 คันเมื่อกี้ ยิงมา
เอามันยิงใครอ่ะ
ไม่รู้ เจ็บอีกตัวเจ็บน้องหนึ่ง สี่ตัวแล้วมั้งพี่ อยู่ในห้องน้ำ ผมปาระเบิดเข้าห้องน้ำลูก
อ่าเล่นเลยเล่นเลยพี่
มีเชี่ยระเบิด ผมปาไม่เข้า ปาระเบิดชั้นสองลูก
พี่เนตเดี๋ยวพี่เนตเข้า
ชั้นหนึ่งสองครับ
สวย
ชั้นสองมี ในห้องน้ำมันมีพี่ในห้องน้ำยังอยู่นะ
เฮ้ยมีมีอีกตัว เดี๋ยวไฟเข้าไป
คนแทงยา งานน็อก
มันโดด
ผมตามไม่อยู่ ผมล็อกครับพี่
เจ็บเจ็บเจ็บ หมดหมดหมด
เฮ้ย ที่มาแทงยาดีได้ยินเสียง มันหันไปยิงใครไม่รู้
ไหนหรอวะอ๋อนั่นไงด้านหน้าเรา
โอ้ยระเบิดเป็นลูกข่างเลย
โอ้โหรถดิฟ
<laughs> โอ้ยไปยาว
เฮ้ยด้านหน้าเราก็มีรถจอดอยู่วะ
ไปยาว
โอ้มันไปยาวจริง
มันเหินมีคนลอยพี่
บ้านเหินมีชิบหายแล้ว
เออมีคนลอย ไอ้กลางทุ่งคว่ำ
ใจเย็น
กลางทุ่งมันน็อกกลางทุ่งมันน็อก รัดมันพี่ เออเออแต่เดียว มันโดนมันเหินใช่มันโดนมันเหินยิงไง
มันโดนบ้านเหินยิงเหรอ
อุ้ยใครยิงมาไม่รู้ใครยิงผมมาไม่รู้
หลัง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 เราไอ้ตรงไอ้นี่ ตรงนี้มั้ง มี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 กำลังขับรถออกบักกี้สองคันสองคน
อุ้ยมีคนยิงผมมาอีกเนี่ย ทางไหนไม่รู้
เจ็บแล้ว
มันเหินยิงผมมามันเหินยิงผมมา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มันขับอ้อมซ้ายไอ้คันนั้นอะ
มันจะจอดห้องน้ำไง
ไอ้ตัวหลังอะเจ็บ
โอเค
ไม่รู้มันจอดปะนะ
ไม่น่าจอด
มันขับหลังเนินเนี้ย
ความความความไกลอยู่ความยาน้ำ ไม่จอด
เออไปเลยวะ ไปไหนวะโหวงบ้านเหินวะ
ต้องแบ่งครึ่งพี่เอ้ยบนเดินพี่จอดนอนสองตัวสองตัวยิงฟรี
นั่นนี่นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
สองตัวขวา ตายตาย
ไหว
เฮ้ยฝึกเล็ดดอทหลังจากการฝึกมานี่แม่งใช่เอ้ยกลางทุ่งมีรถจอดดิมีคนนอนตรงฟางเฮ้ยน่าเลยเฮ้ยไปนอนเนียน
เดี๋ยววนกลับไปใหม่ครับ
อ๋อ
เฮ้ยมาโดนหลังยิง
โอ้โดนลัด เดี๋ยวตัวใกล้พี่มีตัวลัดเมื่อกี้เฮ้ยนี่ไง นี่ไงลัด
ไหว
ตัวซ้ำตัวซ้ำ
มีตัวหนึ่งเห็นป่ะ
เฮ้ยเห็นละเห็นละ
รอฟัง
กระสุนหมด
เออพี่ก็หมด
ผมวิ่งกระโดดไปยิงเลย เห็นดูการกระทำ
สงสารเลย ยามันยังไม่ปั๊มเลยฮะดูทรง
มีศพไปวะ กระสุนมียี่สิบ
มีมีมีเต็มเลยแถวนั้น
เนี่ยบ้านอื่นบ้านอื่น มันยิงผมมาเมื่อกี้ตอนจากผม อุ้ยอุ้ยมีคนยิงผมมาอีกมีคนยิงผมมาอีก
น่าจะอยู่บ้านเหินเฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ อ่าแล้วก็อยู่บ้านเหินสองตัว เกมไอแต่มันเลย
นอน
จะนอนอยู่
อ๋อเฮียขาดนัดเดียวพี่อัดมันดิ อืม
ไปเหลือบ้านเหินแล้วสองตัว
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทีมครับ
นี่บ้านเหินเลย
Hi nOOzy Hi hello morning bro นะ
สองตัวท้ายละ มันไม่ออกเลยวะ
อ้าว
น็อกน็อกน็อก
ไอตัวเดิมที่ผมยิงไปเนี่ยตอนนี้มันยิงพี่ที่แหลมอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยหลังคาพี่เสียงหลังคา
บนหลังคา ผมไม่มีเน็ต
อืม ตายตาย
เอามันโดดเหรอ
ใช่กระโดดลงมาเข้าเป้าผมเลย เหิน เหินฟ้า
คอนยังครับโอ้ไม่คอนครับผมกด ผมกด solo rank บ่อย วันนี้กดไปสิบกว่าเกมแล้ว
<laughs> นี่สู้อ่ะ
โอ้โหยี่สิบสาม
อุ้ย แล้วหนูนอนแอกตาแบบนี้ไม่ได้ นอนดีๆ เหี้ยลูก <laughs> ลูกผมนอนตาเหลือก